ในช่วงนี้มีกิจกรรมในการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันอยู่นะครับ โดยทางมูลนิธิกาญจนบารมีได้มีการจัดกิจกรรมตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและก็ได้โอกาส สี่หน่วย สี่ภาคทั่วประเทศครับ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่หรือแมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและได้โอกาส สี่หน่วย สี่ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา ครบ เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญและหอประชุม อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับโดยมีดอกเตอร์นายแพทย์อิทธิพลสูงแข็ง ผู้แทนมูลนิธิกาญจนบารมีหัวหน้าขบวนหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือนายแพทย์ปฐมพงษ์ปลุกโปรงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญนายนิกรท่องจิตนายอำเภอเมืองอำนาจเจริญนางสาววันเพ็ญตั้งสกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอสมและประชาชนกลุ่มสตรีในพื้นที่เข้าร่วมในพิธี และก็มีการ รับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมในเทื่อนี้นำนะครับ สำหรับจากข้อมูลสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับพบว่าปัจจุบันมะเร็งเต้านมเป็นสาเหตุของการป่วยและเสียชีวิตอันดับหนึ่งของสตรีไทย ในแต่ละปีก็พบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมรายใหม่ประมาณ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนและเสียชีวิตประมาณ แปดพันสองร้อยหกสิบหก คนหรือทุกๆหนึ่งชั่วโมงก็จะมีสตรีไทยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านมหนึ่งคน และมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สาเหตุจากผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมาพบแพทย์ช้า โรคจึงลุกลามและแพร่กระจายไปแล้วนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญก็เลยเห็นความสำคัญของการเฝ้าระวังและตรวจคัดกรองค้นหาผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะเริ่มแรกก็ได้ร่วมกับทางมูลนิธิกาญจนบารมีจัดกิจกรรมโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและก็ด้อยโอกาส ในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจริญพระชนมพรรษานะครับครบเจ็ดสิบพรรษาเจ็ดสิบพรรษา เพื่อสร้างความตระหนักถึงการตรวจมะเร็งเต้านมอย่างถูกต้องสามารถค้นหามะเร็งในระยะเริ่มแรกได้ลดความรุนแรงและเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านมเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มผู้นำสตรีได้ตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมและก็เป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจถึงความสำคัญของการตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตัวเจ้าของเอง กิจกรรมเทื่อนี้จัด ขึ้นอยู่ที่หอประชุม อำเภอเมืองอำนาจเจริญในห่วงระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ